รู้หรือไม่ว่าเลขไมล์ไม่ได้บอกสภาพรถ 100% เพราะเราจะมีวิธีดูเพิ่มเติมยังไง แบ่งเป็น 3 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มที่ข้อ 1 สภาพภายนอก เราจะดูยังไงบ้าง ส่วนตัวผมเวลาดูรถ ผมจะมองที่สภาพภายนอกนะครับว่าเส้นสายยังเดิมอยู่ ดูว่าตรงไหนมันมีสีแปลกไหมมีรอยบุบไหมเนี่ยครับสิ่งที่ควรดูต่อไปก็จะเป็นน็อตต่างๆนะครับน็อตเดิมมันจะไม่มีรอยไขนะครับมันก็เป็นสภาพเก่าตามการใช้งานเนาะทั้งสองฝั่งเลย รอยทรงรอยสีอันนี้มีประตูน่าจะเนี่ยตรงเนี้ย นิดหน่อยรับได้ไม่มีปัญหาเรามาดูที่ฝากระโปรงกันดูโครงสร้างสภาพภายนอกเนี่ยเราดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้อีกหัวน็อตเห็นไหมข้างนอกข้างในเดิมสนิทแบบนี้ถือว่าสวยนะครับ FK คันนี้ถือว่าสวย ไม่ได้โดนหน้ามา ไม่ได้โดนท้ายมา วิธีดูท้ายมาตามมา นอกจากเราดูฝากระโปรงแล้ว เราก็ยังต้องดูอ่างด้วยอ่างมันต้องไม่มีรอยเคาะซีลยังต้องเป็นซีลสีเดิมนะครับไม่มีรอยทำสีนะครับเดิมๆอยู่ข้างใน อย่างเงี้ยสวยไม่โดนหน้าไม่โดนท้ายแน่นอน แล้วด้านข้างเราจะดูยังไง เราก็ได้ดูที่หัวน็อตทุกตัวเหมือนเดิมอย่างประตูเราก็ดูตามขอบมีรอยเคาะไหมมีรอยบุบไหมผมจะไม่พาดูเม็ดอาร์คผมว่าเดี๋ยวนี้ช่างเขาเก่งเขาทำได้อยู่แล้วเม็ดอาร์คพวกนี้ทำให้เนียนอ่ะถ้าเกิดจะรู้จริงๆ ต้องไปเอาเครื่องวัดสีมาวัดเนี่ยดูหัวน็อตให้ดูหัวน็อตประตูเดิม เดิมเนี่ยน็อตหัวน็อตเดิม ถามว่าถ้าในกรณีที่มันมีชน มันเป็นไปได้ไหมที่เขามีชน แล้วเขาจะไม่ได้ถอดประตูไปทำสีเป็นไปได้ครับ กรณีที่แบบชนเล็ก ๆ น้อยๆเขาก็ถอดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็เอาไอ้ตัวเหล็ก เหมือนค่อยๆดันมันออกมาครับ ตรงที่มันรอยเป็นรอยยุบอะ ตรงส่วนนั้นอะถ้ากับว่าถ้าเกิดเป็นประมาณนั้นก็คือชนไม่หนักเบาๆเฉียดๆแล้วอาจจะทำสีหรืออาจจะไม่ต้องทำสีเลยก็ได้นะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันมาดูตามหัวน็อตมาดูหัวน็อตหน้า หัวน็อตหลัง อย่างเงี้ยเดิมไม่เคยถอดประตูฝากระโปรงหน้าหลังไม่เคยถอดกันชนหน้าไม่มีรอยถอดอ่างหลังไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเคาะอันนี้ไม่โดนชนหนักแน่นอนครับเราไปต่อข้อต่อไปกันดีกว่าคนที่สองที่ผมจะพาไปดูก็คือสภาพภายใน เราจะดูยังไง จริง ๆ ทั้งภายในภายนอกมันทำได้หมดเลย ช่างสมัยนี้เก่งมากๆ แต่เบื้องต้นสิ่งที่ผมจะพาดูก็คือสภาพเบาะสภาพภายใน มีขาดไหมมีรอยการใช้งานไหมมันสวยเกินจริงไปหรือเปล่า อย่างคันนี้รถปี 20 เนี่ยกับสภาพเนี่ยตรงนี้มีการใช้งานมาบ้างเป็นเรื่องปกติ แล้วสิ่งที่จะดูต่อไปดูที่รางเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆเห็นไหมน็อตเดิม mark เดิมยังอยู่ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด อย่างนี้ถือว่าโอเคสำหรับภายในนะครับทั้งเบาะฝั่งคนขับแล้วก็เบาะฝั่งคนนั่งเลยไปดูฝั่งนู้นเลยปะนี่มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะพลาสติกคลุมเนาะแล้วก็ดูแงะแงะดูกล้องมานี่ mark เดิมก็ยังอยู่โอเค อย่างนี้ภายในเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้มีการถอดเพื่อล้างหนักล้างหนักในที่นี้ก็คือต้องถอดพรมหรือพรมภายในมีแค่นี้ แล้วสุดท้ายที่ผมจะให้ดูหลังจากภายในนะครับ จะเป็นเรื่องสภาพเครื่องยนต์แล้วก็การขับขี่ เพราะฉะนั้นแล้วรถมือสองนอกจากเราจะดูสภาพภายนอกสภาพภายในที่เราจะดูภาพที่เซลล์หรือว่าคนที่จะขายส่งให้เราดูเบื้องต้นแล้ว ที่สำคัญถ้าอยากให้ชัวร์ไปลองขับดูครับลองสตาร์ทลองขับอย่างคันนี้สตาร์ทติดชึ่งเลยแบตดีแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวลองขับดูพวงมาลัยนิ่มนะครับดูซิหักสุดเป็นไง หักสุดไม่มีกุกกัก อันนี้ดี อันนี้ดีแน่น ทดลองง่ายๆก็รู้แล้วครับ โอเค โช้คไม่มีเสียงกุกกักที่ลงหลุมลงบ่อเนาะเดี๋ยวคมไม่มีกุกกักนะครับโอเค คนถ่ายเวียนหัวตายห่าแล้ว ลองนี้มันเป็นลูกระนาดนิดนึงครับ ลองขึ้นไปเลย โช้คหน้าไม่มีเสียง โช้คหลังไม่มีเสียง ขึ้นแล้วนิ่งเลย อย่างนี้คือช่วงล่างดีโอเค แล้วก็เครื่องวิธีดูเครื่องของผม นอกจากการทดลองขับลองสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวผมจะมีอีกวิธีหนึ่งไม้เด็ดของผม ส่วนสุดท้ายผมที่เป็นไม้เด็ดเวลาที่เราจะเช็คเครื่องคือมาดูที่ท่อ เราจะดูยังไงที่ท่อ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีหยดน้ำรถที่สตาร์ททิ้งไว้นี่ผมสตาร์ทไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะ รถที่มีหยดน้ำออกมาคือรถที่เผาไหม้สมบูรณ์นะครับ การที่รถเผาไหม้สมบูรณ์หมายถึงว่าเครื่องเขายังแน่นอยู่ สภาพยังดีอยู่ หรือถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ไมล์เยอะๆแล้ว 200,000 300,000 แล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่แสดงว่าเขาเพิ่งไป overhaul มาหรือเพิ่งทำ fitment ใหม่มา นี่ก็เป็น 3 วิธีง่ายๆครับที่เราจะดูรถมือ 2 นอกจากเลขไมล์ตามที่ผมแจ้งไป ส่วนใครมีความคิดเห็น หรือมีไม้เด็ดตรงไหนในการดูรถมือ 2 สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไป ติดตามผมไปด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมีสาระหรือเปล่าไม่รู้มาให้ดูอีกที ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ